ได้แล้ว อันนั้นแน่ ฮัลโหลสวัสดีชาว ARK Survival Evolved ทุกคนนะครับ วันนี้ก็กลับมากับ patch ใหม่แล้วก็แผนที่ใหม่ที่ชื่อว่า RAGNAROK นั่นเองนะครับ ซึ่งก็มีสัตว์ใหม่เข้ามาอยู่ 3-4 ตัวนะครับเดี๋ยวค่อยๆไล่
เหมือนมันดิ้นอ่ะยิงไม่โดนอ่ะ
อัปเดตกันไปว่ามีอะไรกันบ้าง มาดูที่ตัวแรกกันนี้ก่อนนะครับ คือเจ้า Griffin นั่นเองนะครับ ซึ่งในคลิปนี้ก็ขออนุญาตอัปเดตตัวนี้ตัวเดียวก่อนละกันนะฮะ ใน map นี้เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณกลางๆ map หรือประมาณ 25 หรือ 25 กับตัดกับประมาณ 45 ประมาณนี้ครับ จะมีแม่น้ำแล้วก็น้ำตกอยู่อันหนึ่งนะครับ ก็ มันจะมีเจ้า Griffin เนี่ยเกิดอยู่แถวนั้นอยู่ประมาณ 4-5 ตัวนะฮะ ก็ไม่ได้เยอะมากนัก แต่ก็ไม่ได้ถือกับว่าหายาก เพราะมันจะอยู่บริเวณนั่นเอง
ไม่โดน
ซึ่งวิธีการล่ามันเนี่ยก็ไม่ยากครับ คือทำกรงขึ้นมา
มันขึ้นขึ้นลงลง
ถามว่าทำไมต้องทำกรง เพราะว่า มันเป็นสัตว์ที่บินได้อะพอเวลามันใกล้จะสลบเนี่ยมันจะบินหนีนั่นเอง
เนี่ยโดนแต่ไม่ลด
เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีกรงเนี่ยลำบากแน่นอนนะฮะ
ไม่ลด
ก็ขนาดตั้งแต่ 3x3 foundation ขึ้นไป
โดนอยู่นะ
หรืออย่างในคลิปเนี่ยก็ใช้เป็น
ไม่มี headshot ปะ
3x4 คือกว้าง 3 แล้วก็ยาว 4 นะฮะ เพื่อจะได้คนวิ่งไปปิดประตูได้ทัน ประตูก็เป็น Dino gate นะครับไม่ถึงกับ behemoth แต่ว่า
ไม่โดนอ่ะ headshot
ก็ต้องใหญ่หน่อยหนึ่งนะฮะ ก็ทำไปแบบนี้ครับใช้เป็น door frame ขึ้นมากั้น
ผมว่าไม่มี
แล้วก็ล่อมันเข้าไป วิธีการล่อเนี่ยคือให้คนหนึ่งขับนกไปล่อก่อน เสร็จแล้วก็ พอใกล้ๆถึงกรงเนี่ยให้บินต่ำลง แล้วให้ชิ่งออกไป ให้เพื่อนคนที่2ยิงล่อมัน ตอนนี้เนี่ย ตอนที่ยิงล่อเนี่ยคือตัวกริฟฟินเนี่ยก็จะวิ่งตามคนที่พื้นละ
มันไม่มี headshot
แล้วก็ให้คนที่พื้นอ่ะวิ่งเข้ากรงไป คนที่ขับนกตอนแรกอ่ะก็ลงจากนกแล้วอ้อมมาปิดประตู เท่านั้นเองครับ เราก็ยิงสบายๆ
อยู่ใกล้เลย
เหมือนกับ ล่าเหยี่ยว
คมมาก
ทั่วไปนั่นเองนะฮะ ก็มาดูกันเลยครับว่ายิงเนี่ย เยอะน้อยแค่ไหน
ควันกระจาย
เดี๋ยวกลับมาคุยกันอีกรอบหนึ่งครับ ตอนยิงก็ไม่ต้องรีบยิงอ่ะ ค่อยๆยิง ให้ทอปอมันค่อยๆขึ้น ถ้ายิงเยอะก็เลือดลดเยอะ เล็งตรงไข่มัน <laughs> โอ้เริ่มกระตุกแล้ว
ลืมเอากล้องมานี่ว่า ลืมติดกล้องมา ใช้แว่นขยายอะ คือเข้าไปใกล้ๆอะ ไอ้ frame rate ตกเลยอะ
<laughs> โหดอยู่
เขาจบเท่าไหร่เนี่ย
ไม่รู้ครับไม่มีข้อมูล
อันนี้ใช้ขับเนื้อแกะเอา
ใช่เนื้อแกะ เอ้ยมันนึกว่ามันสลบไอ้บ้า <laughs> เห็นว่าเมื่อกี้
เห็น ไม่ใช่กรงแตกนะ
ตีไม่ขึ้น damage อ้าวยิงว่าว โอ้โหฝุ่นเฟิน
เอาคุณบอกย้ายเซิร์ฟนี้คุณบอก ย้ายเซิร์ฟนี้เหรอ
เขาเล่นไปทั่วแหละ <laughs> เฮ้ย damage ไม่โดน
งงซื้อลงบอสแล้วหลุดทั้งหมด แล้วกู้คืนยังไงอะ
มันเป็นความเสี่ยงของ user อยู่แล้ว
ก็ใช่
เฮ้ยมันเริ่มหนีแล้วคุณหมูเริ่มหนีแล้ว
บินหนี
หลังจากหมดไปประมาณ100 ดอก <laughs> เพิ่งเริ่มหนี
เดือนมาเท่าไหร่เนี่ยร้อยเท่าไหร่
400 กว่า เอาตี
400เริ่มออกเริ่มออกละ หรือเปล่า
แม่งโยก
นัดงานเข้าอยู่แล้วอะ
อะไรครับ โอเคโอเคได้ผม handle คนเดียวไหว
ฝากเก็บของนะให้ตายแต่นะ
ได้ได้ได้ เอ้ยสลบ <laughs> โอ้ยกว่าจะสลบ เล่นเอา frame rate กระตุก อ้าวขอพับไปสิดู stat มาหน่อย ค่าสลบ 13,000 มาดูแหล่งบนลงมาครับเลือด 9,000 นะ stamina 500 กว่าออกซิเจนไม่ใช่สายดำน้ำอยู่แล้วอาหาร 3,000 นี่ถือว่าน้อยสำหรับสัตว์ใหญ่นะ น้ำหนักโอเคประมาณเหยี่ยวนะ damage นี่ไม่แน่ใจว่าแรงหรือเปล่ามันเป็นเปอร์เซ็นต์ movement speed ได้แค่ 100% คืออัพไม่ได้นะดูจากนี้ไม่มีบวกก็ถือว่าโอเคอยู่ สำหรับ ที่เรานกใหญ่ตัวหนึ่งแล้วกันทีนี้รอมันฟื้นเดี๋ยวมาดูว่า speed มันจะเยอะจะน้อยขนาดไหน เดี๋ยวกลับมาครับ
50เหรอ มันนะ ไอ้ไดโนเสาร์อะ
ได้แล้ว อันนั้นแน่
นัดลองเลยนัดลองเลย
โอเคครับ เฮ้ยมีคำสั่งขี่แล้วแต่ก่อนไม่มี ในคลิปมันยังเป็นแบบ ต้องกด E ค้างอะไรเงี้ยตอนนี้ขี่แล้วเย้ โคตรเท่อะผมบินแล้วนะ
อ่ะฮะ
อันนี้บินธรรมดา ลองกดชิป
โอ้โห ต่างกันเยอะอยู่นะ
เห็นมันมีท่าสปินด้วยอ่ะกดอะไรวะ C อ่ะ นี่ไงนี่ไงได้แล้ว
กดอะไร
กดชิปธรรมดา
ฮะ
กดชิปธรรมดาแต่ว่ามันต้องดูจังหวะ อ้าว stamina หมด
รถตีเบานะ
เอ้ยตีเบาอ่ะ
แต่เลือดเยอะนะ เยอะอยู่นะเลือดอ่ะ
ใช่เยอะ เป็นยังไงกันบ้างครับกับการจับเจ้ากริฟฟินในวันนี้ก็หวังว่าคงจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับหวังว่าคงจะมีความสุขกับคลิปที่ได้ทำออกมา
speed ไม่ได้
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนครับผมอาร์ตโปโกตัสสวัสดีครับ
เดี๋ยวจับต่อนะ นะขอแรงทำกับตัว
ทำไม
มันชวนไม่มี